รายการ The Voice นะครับนับว่าเป็น Reality ใหม่ที่มาแรงมากในประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าได้มีการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันที่มีคุณภาพเสียงอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะครับได้ใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการเพิ่มประสิทธิภาพ และเพิ่มความนิยมให้กับรายการได้เป็นอย่างดีครับ The Voice มีสโลแกนว่าเสียงจริงตัวจริง ชื่อก็บอกชัดเลยนะครับว่าเป็นรายการที่ต้องคัดเลือกคุณภาพของเสียงเท่านั้น ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำเป็นต้องใช้หน้าตาของผู้เข้าแข่งขันในการเรียกเรตติ้งของคนดูครับ The Voice มีต้นกำเนิดมาจากประเทศฮอลแลนด์ แต่มีชื่อเสียงโด่งดังไปแล้วกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก แต่ที่สร้างเป็นกระแส Talk of the Town ได้ก็คือในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งเพิ่งจะ on air ไปในช่วงของปีที่ผ่านมานี่เอง เนื่องจากสามารถดึงผู้ชมทางบ้านให้มีส่วนร่วมได้อย่างมากครับ เพราะถือว่าเป็นประเทศที่ใช้โซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะ ซึ่งรายการ The Voice นี้ได้มีแนวคิดในการใช้ Twitter ในระหว่างการจัดการแข่งขัน สามารถสร้างประสบการณ์ให้คุณผู้ชมดูรายการโทรทัศน์ร่วมกันได้ครับทั้งในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ การให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน และที่สำคัญเป็นการเพิ่มความนิยมของรายการได้อย่างมากภายในระยะเวลาอันสั้นครับ รายการ The Voice ถือว่าเป็นตัวอย่างรายการที่ใช้โซเชียลมีเดียได้สมบูรณ์แบบที่สุด และพยายามที่จะนำเทคโนโลยีใหม่มารวมกันไว้ เพื่อพัฒนาคุณภาพของรายการ และเป็นเครื่องมือทางการตลาดไปพร้อมๆกัน เสน่ห์ของ The Voice ที่สร้างความแปลกใหม่กับวงการแข่งขันร้องเพลงให้แตกต่างจากค่ายอื่นๆ ก็คือ รูปแบบของการแข่งขันด้วยครับ ผู้เข้าแข่งขันก็มีโอกาสในการเลือกโค้ชแทนที่จะเป็นเพียงกรรมการที่ให้คำแนะนำเพียงอย่างเดียว ซึ่งแต่ละท่านก็เป็นศิลปินชื่อดังมากประสบการณ์ ที่จะรับหน้าที่มาเป็นโค้ชเพื่อให้คำปรึกษาพัฒนาทักษะการร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์คิม โจอี้บอย ก้องสหรัฐ และสแตมอภิวัตร ซึ่งแต่ละท่านล้วนแล้วแต่เป็นนักร้องเสียงคุณภาพ สามารถวิเคราะห์ความสามารถของผู้เข้าแข่งขันได้อย่างไม่ค้านสายตาคนดู ในขณะเดียวกันโค้ชก็มีสิทธิ์เลือกผู้เข้าแข่งขันเข้าทีมได้ทั้งสิ้น สิบสอง คน เพื่อไปแข่งขันในรอบถัดไป โดยเมื่อคนที่เข้ามาแข่งขันเริ่มร้อง ถ้าโค้ชชอบเสียงของคนคนนั้น ก็จะกดปุ่มไฟที่มีชื่อว่า I want you แล้วเก้าอี้ของโค้ชคนนั้นก็จะหมุนกลับมาให้เห็นหน้าคนร้อง ถามว่าความสนุกของรายการนี้อยู่ที่ตรงจุดไหน นอกจากการฟังพลังเสียงที่มีคุณภาพแล้ว คำตอบก็คือลีลาไหวพริบปฏิภาณของโค้ชทั้ง สี่ ท่าน ในการแย่งการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันเข้ามาอยู่ในทีมของตน ในรูปแบบการเหน็บ การแซว และโน้มน้าวให้ผู้เข้าแข่งขันเลือกที่จะอยู่ในทีมของตน เพื่อการแข่งขันในรอบถัดไป ซึ่งเป็นอีกจุดที่หาไม่ได้ในรายการอื่น สามารถเรียกทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากคุณผู้ชมได้ครับ ทั้งนี้ผู้จัดในไทยตั้งใจว่าจะมาปฏิวัติการแข่งขันร้องเพลงในบ้านเรา คือในต่างประเทศจุดที่สร้างความแตกต่างได้อย่างมากก็คือ คุณภาพของผู้เข้าแข่งขัน และประสบการณ์ใช้โซเชียลมีเดีย สำหรับในไทยอย่างแรกดูเหมือนจะผ่านแล้วนะครับ แต่การสร้างกระแสให้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย ในโดยเฉพาะ Twitter ตอนนี้เพิ่งจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ รายการ The Voice นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่ง case study ที่มีความน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าสามารถที่จะหาจุดแตกต่างให้เจอนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดเดิมไว้อยู่แล้ว ซึ่งถือว่าทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในทุกวันนี้ครับแล้วกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ